มาเราอยู่กันที่เดอะสตรีทนะเราจะมาถ่ายคลิปเลยเพียง คลิปอะไร
ถ่ายคลิป
แลกของ
ซื้อของตามส
7 สีอะแลกของ7สีกัน
ี
อันนี้แม่เล่นด้วยนะ เล่น3คนโอเคป่ะเดี๋ยวไปซื้อของกัน
ซื้ออะไรก็ได้
เพียงสีแรกสีอะไร เอาสีอะไร
สีแรกสีแดงแล้วกัน
สีแดงอ่ะเขาจะสีแดงมาเร็วๆสีแดงสีแดง สีแดง
ก็คือต้องซื้อของ7อย่างใช่ไหม
7สี7อย่าง
7สี7อย่าง มันสีแดง
ได้ 33 บาทได้
43 บาท 43 บาท
สีแดงต่อไปสี
เอาไปถ่าย พ่อไปถ่ายคลิปได้อยู่
อะไร
ต่อไปสีน้ำเงินแล้วกันน้ำเงิน
เอาเปลี่ยนบ้างมีอย่างอื่นบ้าง
สีเหลืองสีเหลือง ดูนะ
สีอะไร
สีไม่รู้ตรงนี้
สีเขียวนี่สีเขียว
สีดำสีดำสีเขียว
ซื้อลูกบอลมาเลยเหรอ7อย่างซื้อลูกบอล7อย่าง ไป
สีเหลืองนี่มีสีเหลืองปะ
มีสีเหลือง
กล้วยกล้วย
กล้วยแล้วไม่เอากล้วยที่มันใส่ถุงก็ดิโอ้ยกล้วยเน่าจังเลยนั้นน่ะ
อันนี้ดีปะ
เนี่ย นะคืออะไรอ่ะคืออะไร มันคืออะไร
อันนี้เอาไปลบได้ปะ
79 ได้ถืออย่างนั้นได้นะ
อันนี้ 13 บาทอันซื้อให้ใครเนี่ย
เออได้สีชมพูด้วยอ่ะ13 บาทเองไป สีส้มไงลูกบาส
ส้มโอเคลูกบาสโอเค สี่อย่างแล้วเหลืออีก
3
3อย่าง
สีดำ
สีดำโอเค
สีฟ้า เออได้สีดำมีสอ แล้วก็สีอะไรอีกสีฟ้า
สีฟ้าโอเค สีฟ้า
สีฟ้า
หาไม่เจอเลย
สีฟ้า
อ่ะขวดน้ำนี่นี่ไงขวดน้ำขวดน้ำ
เท่าไหร่39ได้
ขวดน้ำ
สีฟ้าแล้วก็สีอะไร
ไม่ก่อนนะ
ขาดสีอะไรดูดิขาดสีอะไร ขาดสีเขียว
เดี๋ยว
ไม่เอาขวดน้ำเอาอย่างอื่น
ป้ามันเหลือหนึ่งอย่างเองแม่ช่วยหาหน่อย นี่ไงไฟขีริ้ว
หนึ่งอย่างอย่างนานเกินงบเกินงบ เกินงบนี่สีเขียวนี่นี่ สีเขียวเหมือนกัน
45 บาท
เออ
อ้าว
โอเคครบนะ
ครบ
โอเคต่อไปขายแม่โอเคมีเพียงบอกไงมีสีอะไรบ้าง
มีสี แดง ส้มฟ้า
เหลือง
ชมพูดำ
เหลืองอ่ะ
เหลืองส้มเขียวแค่นี้
ต่อไปไหม
ฟ้าขาว
ฟ้า เราส่งให้แล้ว
นี่ไง
ไม่มีขาว มา2 นาทีแม่ยังไม่ได้อะไรทุกอย่างเลย
ไม่อันนี้ก็ได้เนี่ย
สีดำ
แม่อันนี้ได้อันนี้ได้กี่บาทเนี่ย
นี่ได้ไหม
ได้สีดำ
แม่อันนี้
26 28
แม่สีชมพูแม่
ใหญ่นะ
ฮะดำ
อันนี้กี่บาทไม่รู้
แพงแพงแพง ดำฟ้าเหรอ
ชมพูไหม
อันนี้25 บาท
ชมพู
ชมพู
อะไรอ่ะ สีแดง ซื้อ
สีฟ้า
ฟ้า
ฟ้า เดี๋ยวสีเหลืองสีส้ม
เหลือง
เหลืองส้ม
ให้ลูกใช้
เหลืองโอเค
เหลือง
ส้ม หนึ่งเครื่องเขียนนะ
ใช่ ลูกก็ไปใช้ต่อไม่รู้ว่าใครได้ของใคร
เหลืองส้ม
มันก็เป็นลูกอยู่ดี
เหลืองส้มเหรอเหลืองนะ นี่แดงส้ม
แดงเหลือง ชมพูเหลือเขียว
เขียวกับส้ม
เขียวกับส้ม
โอเคขาไป สีเขียว
สีเขียว
ไม่มีสีเลือกแค่สีเขียวนะ โอเคได้ต่อไปสีส้ม มาไป ในเกาหลัง7 บาท
สีส้ม
สีส้มโอเค ครบนะ
ครบยัง
5 สี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
7 7 7โอเคครบ ต่อไปตาป้า
เริ่ม
โอเคตาป้ากว่าจะถึงตาตัวเองโคตรนาน เอาที่สมบูรณ์ที่สุด เล็กมากเหนียว น่ารักสีแดง จบต่อ ของพอเพียงหาย พอเพียงหายพอดี พอเพียงหน่อยกันนะ ได้ไหม
อืม
ให้มันดีๆหน่อย
อืม
สีดำ จริงก็สีฟ้าสีฟ้ากัน สีฟ้า นี้ป่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
สีเหลือง มีประโยชน์ทุกอันนะที่บอกไป สีเขียวได้ใช้
อืม
แข็ง
เออแล้วเมื่อกี้ไม่เห็น
สะอาดแน่
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ชมพู
นาทีแล้วเนี่ย
สีส้มอยู่ เรื่องไงเนี่ยนี่ สีเหลือสี
ก็เคยเห็นเขาเล่นอยู่มันสามารถขยับไปนอนนอนได้ฮะ
เหลือสีดำ เหลือสีดำ สีดำ มีประโยชน์สุดๆที่บ้านเรา ครบแล้วครับ7 สี โอ้นะสีสันสวยงามโอเคเดี๋ยวไปให้ที่บ้าน มา
อย่ามองนะอย่ามองนะจ๊ะ
ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะมา จับสีกันใครคนแรก
อ้าว
ให้เพียงคนแรกสีอะไร ให้เพียงคนแรกสีอะไร
สี แดง
ให้ใคร
ให้ พ่อละกันพ่อ ผมสีแดง
เพียงต้องให้ป้าป้าให้แม่แม่ให้เพียง มาสีแดง ว้า บอล
อันนี้เอาไปทำคลิปได้นะ
บอลเหรอ คลิปอะไร
แบบคลิปเตะบอลอะ
อ๋อ บอลสีแดง เราใส่ตรงนี้
ตอนนี้เราเจอคนท้องนะคะตอนนี้เราเจอคนท้อง
ปลาให้แม่
สีแดง
นี่สีแดง มันคือ
อันนี้เหรอ เอ้ยจริงๆเราเคยซื้อไปแล้วนะผมจำได้ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป
นี่ สีแดง
จิงกะจิงกะเบ
ขอบคุณค่ะ
ลกะจิงกะจิงกะเบล
ไม่มีอันไหนถึงราคา50 บาทนะ
บางอันก็แบบเกินมา 51 บาทหรือ53
ต่อไป ของแม่
บาทแค่นั้นแหละ
ไม่เพียงใช่
ต่อไปแม่ให้เพียงใช่ไหมสีแดง
ไม่เพียงสีแดง
หลับตา
ไม่อยากหลับตาอยากหลับไม่อยากหลับด้วยซ้ำ โอ้ย
<laughs>
ไม่ว่าเพื่อนไม่ใช้
ลิควิดไง
ไม่ติด
เราไม่ใช้ละ
เออ
เดี๋ยวก็ได้ใช้
ก็แล้วแต่คนซื้อให้ไง
ไม่ใช้ของพ่อตกแล้วครับ
ต่อไป
ต่อไปตา
สีอะไร
ต่อไปสีอะไรต่อไปสีอะไรดี
ป้าตาป้า
สีอะไรดี
ป้า สีเขียว
เอาสิ
สีเขียว
สีเขียวให้แม่
อ้าวพ่อ
สีเขียวให้แม่
ลืมซื้อเราเล่นซื้อมาแหละ
มันครบทุกคนสี สีเขียวให้แม่นี่เลย แปรงขัดส้วม
ไปทำห้องหลักห้องน้ำ ขัดห้องน้ำ
แม่ให้เพียง
โอ้ของมันแม่เล็กสุดเลยอ่ะ
สีเขียว
อย่าบอกนะว่า
สีเขียวปากกาไฮไลท์
ไฮไลท์
ทุกอย่างนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> เพียงให้ป้า
อาจจะได้ใช้ในอนาคต
เพียงให้ป้าสีเขียว
ใช่
มาได้เลยนะ ได้เลยนะ
ที่ขัดรถ
ดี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 เอาไว้เช็ดรถเดี๋ยวป้าติดมอเตอร์ไซค์ไปเลย
จริงๆจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันแค่ พ่อนำเสนอมาให้พ่อช่วย
มันคือที่ขัดหน้าหรือเปล่า
ฮะ
นี่ไงให้ป้าเช็ด
เฮ้ยไง
นี่ไงขัดตัว นี่ขัดตัว ขัดตัวได้
ต่อไปสีอะไรดีแม่
สีเหลือง
ต่อไปแม่จะให้ใครเนี่ย
สีเหลือง
แม่จะให้ป้าหรือให้เพียง
แม่จะให้เพียง
เย้
เออ
สีเหลืองแม่จะให้เพียง
แม่อันนี้เป็นให้แม่เลยนะ
หลับตา
หลับตา นี่ไง
อันนี้ไว้ทำอะไรเหรอ
ยางลบ
ยังลบ
แล้วก็ใส่ดินสอได้
มันใส่ดินสอข้างบน ใส่ตัวดินสอ
เอาโชว์ยังโชว์พี่ยัง
โอ้ใช่
โชว์กัน
คือสีเหลืองเอาแม่อันนี้ผิดกฎนะข้างหลังเป็นสีในล้อเล่น
นี่ ไม่เป็นไร
ต่อไป
ใครให้ใคร
เพียงก็ให้
เพียงให้ป้า
ป้าต่อเดี๋ยวป้าให้แม่
พ่อนี้ไม่ขอเล่นกับพ่อได้ไหม
ให้เพียง
กล้วย กล้วยมันน่ารักนะครับ
กล้วย
กินได้ด้วยนะ
กล้วย
เอาเล่น
กล้วยมีหน้าด้วยแกะเลย ก็คืออะไรวะกล้วยยืดอ่ะ
ใช่สามารถยืดได้
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ทำไปทำมาระวังแตก ผมไม่รู้นะสีเขียว
โอ้
<laughs> ตุ๊บพังแล้ว
โต๊ะเกือบพัง
<laughs> อันนี้มันเหมือนอุนจิ
อ่ะ
ฟ้าให้ แม่ใช่ไหม
ใช่
นี่ ถ้วยอาหาร3ใบ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
จะได้ไว้ใส่ข้าวที่โรงพยาบาล
ดูนี่นะมันคือกล้วยนะก้าม
ต่อไป
มันคือกล้วยผม
ต่อไปละครับ
ต่อไปสี
ฟ้าสีน้ำเงินให้พอเพียง ด
เย้เย้
ี
ไม่มีไว้อยู่พอดีเลยครับ
พอเพียงทำหาย ก็คือแว่นตาว่ายน้ำ
เอางั้นเอาให้ใคร เอาให้ใคร
เพียงก็ให้แม่
อ่ะแม่อันนี้ตักน้ำที่โรงเรียน
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
กระบอกน้ำพร้อมแล้วโอ้ยขอบคุณนะคร
อ้าวั
บดูดิไหนทำยังไง นี่
แล้วใครให้ปลา แม่
แม่ไง
ให้ปลา
ขอดูของแม่หน่อย
ให้แม่ให้ปลาบ้าง ปลาให้แม่ตลอดเลย
สีฟ้า
ไม้บรรทัดเหรอ
มีหลายสีมีสีม่วงสีชมพูสีเขียว
ดินสอ
ได้ไหม
ได้เป็นสีฟ้าไง
สีฟ้านะโอเค
เป็นสีฟ้า
ไว้กาวสีฟ้าได้อยู่ ต่อไป
แล้วก็มีปากกาสีฟ้าด้วย
เพียงจะให้ใคร
สีอะไรถามหน่อย
ฉันจะเอาสีอะไรเพียงเรื่องมาเลย
จะได้เพียงก็สีเลย
สี เขามีสีแล้ว
เหลือสามสี
เหลือสามสี
สีดำแล้วก็สีดำ
ให้ใคร
สีดำให้แม่
โอเค
เอาแม่เอาไปจดที่นั่นได้สามารถจด
อ๋อ ขอบครับ
ดินสอ 2B
งาน
อ๋อไปทำงานนะ
แล้วเขา แต่เขาบอกว่าเอาไปจดข้อสอบอะไรแหละ
เอาไว้ทำข้อสอบผลข้อสอบ
ใช่ดินสอ 2B ใช่
ใช่
นี่นะ แล้วแม่ให้ใครแม่ให้ป้าใช่ไหม
ไม่ให้ฟ้าให้เพียง
แม่ให้ป้า
แม่สมัยนี้มันมีการส่งข้อสอบอยู่เหรอ
ใช่
มี
อ่ะต่อไปสีดำแม่ให้ป้าอ่ะถังขยะไว้เก็บขยะ
ถุงขยะไม่ใช่ถังขยะ
ถุง
ถุงขยะ
ไว้เก็บขยะ
สีดำเนาะ ตาป้าให้เพียง ยางลบ
เย้ทำหาย
เพียงใช้วันละก้อนอ่ะ
วันละก้อนเพราะ
ใช่
ใช่ทำหาย
เพียงทำหาย
หา ย
หักทิ้งบ้างเอาไปเจาะบ้าง
อืม
บางทีหาย
เออ
นี่ผมเรียงไว้ผมจะต่อเป็นปราสาท
ต่อเป็นปราสาท
ตาป้าให้แม่สีชมพู
อ่า
โอ้โหคนแหลม
อ่าฮะ
นี่พวงกุญแจงุ้งงิ้ง
ขอบคุณค่ะ
ไหนขอดูหน่อย
โหแม่จะให้เพียงเหรอในสีชมพูอะ
สีชมพูให้เพียง
สีชมพูแม่ให้เพียง น้ำยาซักผ้า
เอาไปเอาไป
เอออย่า
เอาไปก่อนจะค่อยให้แม่
เอาไปก่อนอ่ะ เราเพียงให้ป๊า
เอาพ่อเอาไป
ไม่เอาเพียงไว้เพียงที่ช่วยซักผ้าเพียงให้ป้าสีชมพู
ไม่ อ๋อลืมซื้ออ่ะ
จริง
ราคาลืมกิน
ไม่เหมือนของแม่เลยที่แม่ซื้อให้เพียงั
เออน่าร ก
นี่
ลิควิด
เบลมากเบลกรุบ
แต่ไม่เหมือนกันนะยาวอันนี้ยาว
อ่ะ
อ่ะต่อไปสีสุดท้าย แม่นะกันนะแม่เป็นคนเลือกให้ใครนะ โอเคปะ
แม่เรียกให้ใคร
อันนี้ของใครอ่ะอันนี้ของใคร
สีสุดท้าย ของแม
ของแม่
่
อ๋อ
สีสุดท้ายคือสีส้ม แม่เอาสีส้มให้ป๊าไว้เกาหลัง ป๊าชอบเกาหลัง
อ๋อชอบอันนี้ดีอันนี้ได้ใช้จริงนี่ใช้เลย ทันพอดี โอ้
อ่ะต่อไป
เกาอย่างมัน
ให้ใคร
ป๊าให้ใคร
บ้า มาให้เพียง
เป็นป๊าให้เพียง
เย้ ขอจับหน่อย
นี่
อะเย้อะเย้เห็นเขาตั้งอยู่นะ
ทำเลยยังไง
ทำไงฉีกเอาดิ ทำไง
ปังอ๋อมันรู้แล้ว มันเล่นเป็นบาสเกตบอลหรือเปล่า
นี่มันขยายได้นี่ไง
เอ๊ะ
เฮ้ย ฮะรูปเป็นกลมปุ๊บ
เอ้า
มันสามารถขยายได้ เฮ้ย ต่อไปสีส้ม เพียงให้แม่
เพียงให้แม่
สีส้มเพียงให้แม่ เพียง
สีส้ม
ต้องเตือนสตินะ
อันนี้
ปากกาลูกบาศ
ใส่ปากกาลูกบาศ ถามหน่อยอ่ะ
เอาให้แม่สิ
อ้าว
ให้แม่สิ ให้แม่ไม่ใช่ให้เพียงเพียงมาให้แม่
ขอบคุณครับ
นี่เห็นไหม
ปากกาบาสเหรอแล้วก็เด้งเด้งได้ใช่ไหม
ได้เด้งได้ของนี่ งบไม่เกินชิ้นละ50 บาท
ที่จริงตั้งงบไว้7ชิ้น500
7 ชิ้น500เป็นไงล่ะ หมดไปเกือบ1,500คอนเทนต์ แต่ก็สนุกดีนะได้ซื้อของให้กัน ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ครับ ก็ ยังไงใครชอบคลิปแบบนี้ทำไง
ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็หรือจะกดแชร์ก็ได้หรือจะกดคอมเมนต์ก็ได้
อืม อืม
อะไรก็ได้แต่อย่าลืมกดกระดิ่งนะ
อืม
โอเคปะ
โอเคบอ
อย่าลืมกดอะไร follow ไว้
พอรูปไปคืออะไร
กดติดตามแหละอย่าลืมกดติดตามเด็ดขาดเพราะว่าจะมีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ให้ดูเสมอนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีบ๊ายบา
บ๊ายบา
บายบาย
ย
ย